ขึ้นได้สบายแล้วลงจะยากหรือเปล่าเดี๋ยวผมทำให้ดูกับรถเข็นไฟฟ้าตีนตะขาบรุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปรับน้ำหนักได้ถึง 400 โล ใช้งานง่ายมากมีแบตเตอรี่ในตัว มีการปรับระดับความเร็วได้ตามที่คุณต้องการนะน้ำหนักตอนนี้น่าจะประมาณเกือบ 70-80 โลครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะอันดับแรกคุณตั้งลำให้มันขนานกับขั้นบันไดก่อนครับของแบบนี้ถ้าคุณใช้คล่องนะมันจะกลายเป็นเรื่องง่ายมันจะเสริมพลังเรา ค่อยๆเลยครับ ผมแทบไม่ได้ออกแรงอะไรเลยนะฮะ งาน built-in งานช่างที่ต้องไป built-in ตามชั้น 3 ชั้น 4 ที่เขาไม่มีลิฟต์ครับตัวนี้ตอบโจทย์ครับมีความชันมากแถมไม่มีคิ้วแล้วก็มีรอยแตกอย่างนี้เขายังรับไหวเลยครับรอยแตกไม่ได้เกิดจากรถเข็นนะครับแต่เกิดจากผมเคยยกของขึ้นลงที่มันเป็นของแข็งเหล็กถังแก๊สพวกนี้บ่อยๆมันทำให้พื้นแตกแต่ตัวนี้ใช้งานยังไงขั้นบันไดของคุณก็ไม่แตกลงอย่าง smooth ครับพอถึงแนวพื้นแล้วคุณสามารถยุแบบนี้ก็ได้หรือบางคนอยากจะเปลี่ยนแบบครับกดลงมาเอาขาลงแล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ยุอย่างเงี้ยโดยที่ไม่เปลืองแรงก็ได้เหมือนกันปรับความเร็วก็ได้นะครับมันก็จะเร็วขึ้น สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยครับ